สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเทียบ OSRAM นะครับ โปรเจคเตอร์ OSRAM นะครับ ตัว Advance นะครับผม เทียบกับตัว Revo นะครับ Toyota Revo ตัวปัจจุบันนี้นะครับ ดูกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีพัดลมนะครับของของ Toyota ของ Revo เนี่ย Rocco นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น OSRAM มีพัดลมนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวจะวัดแสงด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบตัว Revo ก่อนนะครับ นี่ฮะโอเค ไฟมาแล้ว อันนี้ของ Revo นะครับ ดู cut off ของเขา จะมีเว้าส่วนกลางนิดนึงนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น cut off นะฮะ cut off ส่วนบนก็จะมืด ส่วนล่างก็จะลงพื้น ยิงไกลยิงใกล้ก็ตัวนี้แหละนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวมาลองวัดแสงกันดูนะครับ ประมาณไหน สูงกลาง แสงก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ ตัว cut off คิวแรกนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น OSRAM นะครับ ตัว Advance นะครับ ตัวน้อง ตัวน้องเล็กนะฮะ เอ๊บเอ้ย เออ ติดละ มาแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากเลย อืม เงียบนะครับ พัดลมเบามาก cut off คมมากนะครับ ไอ้ส่วนนี้จะเป็น cut off ของเขานะฮะ กว้าง นะครับ กว้าง ถ้าวิ่งบนถนนสี่เลนเนี่ยน่าจะคลุม คลุมได้สี่เลนนะครับ ตรงเนี้ย ตรงส่วนเนี้ยแรง นะครับ แล้วก็ cut off ส่วนที่มันเป็น ตรงกลางเนี่ย มันจะออกอมม่วงนะครับ ช่วงกลางนี่อมม่วง ด้านข้างออกไปก็จะมีเป็นบลูนะครับ cut off คมมาก cut off คมมาก เดี๋ยววัดแสงกันนะครับผม อ่า มาวัดแสงกันนะครับผม สุดยอดครับ ตัวตะกี้หลักสี่ร้อย อันนี้พันเอ็ดนะ พันเอ็ดประมาณนี้ ช่วงเราจะวัดตรงช่วง cut off พอดีนะครับ ดูบลูของเขา ไม่ได้ตกแต่งตกแต่งอะไรนะครับ แสงเป็นแสงเดิมของเขาเลย ไม่ตกแต่งเลย โอเค ครับ ต่อไปเรามาเช็คไฟสูงกันนะครับ ว่าสูงของเขาเป็นยังไงนะครับ แจ่มมากเลย อมเหลืองด้านบนนะครับ ตัวนี้อมเหลืองด้านบน สีเหลืองที่ออกโชว์ด้านบนเนี่ย เวลาฝนตกเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอ้สุดยอด สุดยอดเลย โอ้ ทีนี้ผมจะเอาเทียบกันแล้วครับ แอล อี ดี OSRAM กับ ดี แม็ก นะฮะกับ Toyota นะฮะ อ่าดูจากต่อไปเทียบแสงกันนะครับ อ่าเทียบแสงกันเลย พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ พันหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นอ่ะ นะครับบางช่วง พันหนึ่งร้อยนะครับตัวเนี้ยทีนี้มาดูตัวข้างบน อึ๊บ เอียงลงมาหน่อยนึง เอียงมาหน่อยนึง อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบประมาณสี่ร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ โอ้ สี่ร้อยกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ สี่ร้อยกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ ค่าแสงของเขาเข้มมาก สวยคม คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใครได้เป็นเจ้าของไม่เสียแรงนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยถือว่าคุ้ม คุ้มโคตรคุ้มนะครับผม แสงขนาดนี้ ครับ หลังจากที่เทียบแสงกันแล้วนะครับ ตัว OSRAM ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยแสงตัวนี้เนี่ย เข้มคุ้มราคามากนะครับ คุ้มราคาที่จะติดตั้งนะครับกับรถเรานะครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นของ Toyota Rocco นะครับ พวก